แดงทอง เปิดพ่อคนใหญ่มากเลยดอกแดง พอแล้ว แต่คนถ่ายทำไมไม่ใส่หน้ากากล่ะคะ ฝุ่นเยอะ
อืมปอดเหล็ก
โอ้ยปอดเหล็กเหรอร้องเพลงไม่มีเสียงจะออกเลยปอดไม่ปอดเหล็กอะไร
โอ้โหซ่อนเนี่ย
เนี่ยโอ้โหอันนี้ดอกสวยมากคือสีชมพูตรงกลาง เนี่ยสวยไหมคะ <laughs> พอละ
รถรถมาอีกแล้ว เออในสายสีเหลืองกับดอกไม้สีเหลืองเข้ากันดีดี
เพราะว่าตรงนี้มันมีดอกบัว
เนี่ ยสายสีเหลืองกับดอกไม้สีเหลืองเข้ากันดีดี
ทำให้รู้สึกอากาศสดใส
เข้ากัน
ฝนไม่ค่อยมี
สายสีเหลือง ใส่ดอกไม้ ไปเรื่อยๆ
เนี่ยนี่มันเป็น สวยนะดอกกำลังแบบมีดอกกระพังเลย เดี๋ยวได้ได้น้ำฝนฝนตกมาหน่อยจะสวยเลย นกลองละ นี่สีแดงเนี่ย ดอกอะไรเดี๋ยวเขาเรียกว่าดอกแปรงล้างขวด อะไรนะ
อืม
แปรงดอกแปรงล้างขวดใช่ไหม
อ่าไป
ใช่หรือเปล่า
ไปเคียงไม่ใช่
เอ็มาเจอสีชมพูหมดเลยอ่ะนี่สีชมพูสวย ขาวชมพูสวยมากเลยนี่
อืมเอาแล้วเออตกน้ำนะ วิดีโอ
โอ้โหใบไม้ ใบไม้ร่วงตอนนี้ใบไม้ร่วง กว่าจะไม่ทำปุ๋ย โอ้นี่สีม่วงค่ะสีม่วงค่ะ
อืมอืม อืม สวยมาก
<laughs> เพราะว่าถึงฤดูทีถึงจะมี
โอ้นี่ สวยมากมากสวยระดับโลกเลยนะครับความสวยระดับโลก
ดอกแบบนี้ ดอกแบบนี้ฤดูถึงจะมีเกิด
สีส้ม
นี่ดอกเข็ม สวยมากเลย นกร้องใหญ่เลย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าสีเอ่อชมพูบ้าแดด
อืม
พอเจอแดดแล้วจะสวยเห็นไหมสดใส เขาเรียกสีชมพูบานเย็น ไม่ใช่ชมพูแต่ก็คือชมพูบานเย็น บานสดใสตอนเย็น
อืม นี่สวยแต่เราเข้าไป โอ้นี่ดอกสีเหลือง สวยมากค่ะ น่ารักมากค่ะ ให้หลานดูค่ะ
สวค่ะ
โอ้ ดอกสีเหลือง โอ้เนี่ย
นี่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 เขาเรียกดอกอะไร
นี่มาดูนี่มาเนี่ยโอ้โห ดีจริง
จับนี่ดอกอะไรเนี่ย
สีเหลือง
นี่ดูเนี่ยดอกอะไร
เออ ก็นั่นแหละ
มันเหี่ยวแล้วเนี่ย เนี่ยมันเหี่ยวแล้ว
สวยมาก
เวลามันนี่นะอันนี้มันยังไม่เหี่ยว
โอ้ เข้าไป
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อืม สวยเลยนิ่งๆ เดี๋ยวเผื่อไว้ไว้จะหยุดภาพอ่ะ จะเป็นวิดีโอ
เนี่ย ช่อนั้นสวยนะหยิบไม่ถึง
มาเที่ยวได้นะครับ หลังเดอะมอลล์บางกะปิ
โอ้นี่แดงแดงก็เหลืองสวยเลย เนี่ย เนี่ยนี่สะเกิดหมดละ
สวยมากอ่ะ
เครื่องฟ้า หมดละออกดอก